เคยรู้สึกไหมครับว่า หัวมันตื้อๆ คิดอะไรก็ไม่ค่อยออก เหมือนมีหมอกจางๆ มาบังความคิดไว้ตลอดเวลา หลายคนน่าจะเคยเจอกับอาการที่เรียกว่า brain fog หรือภาวะสมองล้านะครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบนี้ อาการนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะเคลียร์หมอกในสมองของเราให้กลับมาสดใสได้ยังไง ในโลกการทำงานทุกวันนี้เนี่ยนะครับ การทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า multitask เนี่ย กลายเป็นทักษะที่ดูเหมือนว่าทุกคนต้องมี แต่รู้ไหมครับว่าไอ้การที่เราต้องสลับความคิดไปมาอย่างรวดเร็วตลอดเวลาเนี่ย คือตัวการสำคัญเลยที่ทำให้สมองของเราเหนื่อยล้า โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ถ้าเคยมีความรู้สึกว่าสมองมันไม่ปลอดโปร่ง คิดอะไรก็ช้าไปหมด หรือว่าขี้ลืมบ่อยๆ นะครับ นั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องปกตินะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนแรกๆ ที่สมองของเรากำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ นี่มันคือภาพจริงของคนทำงานยุคใหม่เลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะในสายงานอย่างการตลาดดิจิทัล หรือสายวางแผน ที่ต้องสลับบทบาทไปมา แล้วก็ใช้ความคิดหลาย ๆ อย่างพร้อมกันแทบจะตลอดทั้งวันเลย การทำงานแบบนี้เนี่ย ถ้าเราปรับตัวไม่ได้นะครับ มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อทั้งประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็สุขภาพของเราเต็ม ๆ เลยล่ะครับ เอาละครับ พอเราเริ่มคุ้นกับความรู้สึกมึนๆ ตื้อๆ นี้แล้วเนี่ย แล้วไอ้คำว่า brain fog หรือภาวะสมองล้าที่เขาเรียกกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เรามาดูคำจำกัดความที่ชัดเจนของมันกันดีกว่าครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะครับ ภาวะสมองล้าเนี่ย มันเป็นผลมาจากการที่เราใช้สมองหนักเกินไป ติดต่อกันนานๆ จนระบบการทำงานของมันเริ่มรวน ความสามารถในการคิด การจำ หรือแม้แต่การตัดสินใจ มันเลยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ากำลังเจอกับภาวะสมองล้าอยู่หรือเปล่า ลองสังเกตอาการเหล่านี้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกมึนๆ งงๆ ปวดหัวบ่อยๆ คิดอะไรช้าลงอย่างเห็นได้ชัด บางทีก็อาจจะลืมเรื่องที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้ หรือรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมอารมณ์เราแปรปรวนง่ายจัง ซึ่งอาการพวกนี้แหละครับที่มันส่งผลกระทบต่อการทำงาน และการใช้ชีวิตของเราโดยตรงเลย และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเราปล่อยให้อาการเหล่านี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ เป็นๆ หายๆ จนเรื้อรังเนี่ย มันอาจจะไม่ได้จบแค่เรื่องประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลงนะครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของภาวะสมองเสื่อมก่อนวัยอันควรได้เลย เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจอย่างจริงจังเลยทีเดียวครับ เอะแล้วภาวะสมองล้ามันต่างจากภาวะหมดไฟหรือ burnout ยังไงนะ คือมันต่างกันนะครับ Brain Fog เนี่ยจะส่งผลโดยตรงกับการทำงานของสมองเลย คือทำให้คิดช้า ความจำแย่ลง ในขณะที่ Burnout จะเน้นไปที่ผลกระทบทางอารมณ์ซะมากกว่า อย่างเช่น ความรู้สึกเหนื่อยหน่าย ท้อแท้กับงาน จนไม่อยากจะทำอะไรต่อแล้ว เอาละครับ เมื่อเรารู้จักอาการกันไปแล้วเนี่ยแหละ ขั้นต่อไปก็คือการไปค้นหาต้นตอของมันครับ ว่า เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้สมองของเราเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ เรามาดูกันครับ สาเหตุกลุ่มแรกเลยนะครับ มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเองล้วนๆเลย ตั้งแต่เรื่อง basic basic อย่างการนอนน้อย กินอาหารไม่ค่อยมีประโยชน์ ไม่ค่อยได้ขยับตัวออกกำลังกาย ไปจนถึงการได้รับสารพิษจากสิ่งแวดล้อมเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับที่มันส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมองเราโดยตรงเลย นอกจากปัจจัยภายนอกแล้วเนี่ย ปัจจัยภายในร่างกายของเราเองก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดสะสมที่ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวน หรือการอักเสบเล็กๆน้อยๆที่มันซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นตัวเร่งที่ทำให้สมองของเราล้าได้ทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ เมื่อรู้ปัญหารู้สาเหตุแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูวิธีแก้ไขกันบ้าง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยก็สามารถช่วยเคลียร์หมอกในสมอง ให้กลับมาสดใสได้อีกครั้งนะครับ จริงๆ มีหลายวิธีที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีเลยนะครับ นอกจากเรื่องพื้นฐานอย่างการนอนให้ครบ หกถึงแปด ชั่วโมง หรือการออกกำลังกายแล้วเนี่ย สิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปก็คือการหยุดพักจากข่าวสารและโซเชียลมีเดียดูบ้าง การให้สมองได้พักจากข้อมูลที่มันไหลเข้ามาท่วมท้นเนี่ย สามารถช่วยลดความเครียดแล้วก็ฟื้นฟูสมาธิอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลเลย นอกจากการปรับพฤติกรรมแล้วการได้รับสารอาหารที่เหมาะสมก็เป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันนะครับ สารอาหารบางชนิดเนี่ยทำงานกับสมองของเราโดยตรงเลย อย่างเช่น น้ำมันปลาหรือ ดี เอช เอ ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ประสาท ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง หรืออย่างวิตามิน บี รวมที่เปรียบเสมือนเชื้อเพลิง ช่วยเพิ่มพลังงานให้สมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ แต่ถ้าลองปรับพฤติกรรมทุกอย่างแล้วอาการมันยังไม่ดีขึ้นเลย หรือรู้สึกว่าอาการที่เป็นอยู่มันรบกวนชีวิตประจำวันมากจริง ๆ แบบนี้ก็อาจจะถึงเวลาที่ควรจะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะครับ การไปพบแพทย์จะช่วยเราค้นหาสาเหตุที่แท้จริงได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ผ่านการตรวจวินิจฉัยต่างๆ อย่างเช่นการตรวจระดับฮอร์โมน ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์หรือคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดไปจนถึงการตรวจหาสารพิษที่อาจจะสะสมในร่างกาย เพื่อให้เราสามารถแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตในแต่ละวันเนี่ย สมองของเราได้มีเวลาหยุดพักอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง เพราะสมองที่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่จะช่วยให้เราสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ต่อไปได้ครับ